ตัดหญ้าอยู่คุณผู้ชม ทีนี้ว่าใบมีดเนี่ยมันแตก แล้วมันกระเด็นเข้ามาฝังที่ดวงตาเลยนะคะ
โอ้
อันนี้หวาดเสียวมากๆเลยค่ะ
ครับ
เรื่องราวนี้เนี่ยคุณหมออารักษ์นะคะ มีการโพสต์เตือนภัยเรื่องของการใช้เครื่องตัดหญ้า ใช้เครื่องตัดหญ้าแต่ว่าไม่สวมแว่นตาป้องกันดวงตา สุดท้ายใบมีดแตกที่วงกลมไว้คุณผู้ชมเห็นไหมมันกระเด็นฝังอยู่ในดวงตานายแพทย์อารักษ์วงศ์วรชาตินะคะผู้อำนวยการโรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
โอ้
ก็โพสต์เตือนภัยผ่าน Facebook นะคะ ยกกรณีตัวอย่างเลย บอกว่าชายคนหนึ่งอายุ 27 ปีกำลังตัดหญ้าอยู่ข้างบ้าน ด้วยเครื่องตัดหญ้าแบบสะพายไหล่ แล้วไม่ได้สวมแว่นตาครอบป้องกัน มีเพียงแผ่นพลาสติกเนี่ยครอบบังใบหน้าเท่านั้น ระหว่างนั้นเนี่ยใบมีดเครื่องตัดหญ้ามันไปกระทบก้อนหินค่ะ แล้วผู้ป่วยรู้สึกปวดตาขึ้นมาเลยอ่ะเคืองตาอย่างมาก จากนั้นค่ะคุณผู้ชมเลือดมันไหลหยดลงมาตามใบหน้า พอวิ่งเข้าบ้านไปส่องกระจก โอ้โห เปลือกตาล่างเนี่ยมันฉีกขาดเป็นทางยาว แล้วเห็นว่ามีเศษโลหะเนี่ยฝังในเยื่อตาขาว บริเวณหัวตาข้างซ้าย เกิดจากใบมีดตัดหญ้ามันแตก กระเด็นพุ่งด้วยความเร็ว เข้าหาใบหน้าตัดเปลือกตาล่างฉีกขาด ฝังตัวที่เยื่อบุตา โอ้ฟังแล้วนี่ ลุ้นเลยจริงๆ คุณผู้ชมคะ
ครับ
หลังจากที่เขาไปถึงที่โรงพยาบาลนะที่โรงพยาบาลประจวบคีรีขันธ์นะคะ คุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านจักษุแพทย์เนี่ยก็มีการตรวจดู พบว่ามีเศษโลหะยาว 0.8 เซนติเมตรฝังตัวอยู่ที่ดวงตา ทีนี้ก็ต้องเร่งผ่าตัดนะคะ แล้วก็เอาเศษโลหะออกมา แล้วมีการเย็บซ่อมเปลือกตาดวงตา ผลการรักษาไม่มีภาวะแทรกซ้อน การมองเห็นเป็นปกติเคราะห์ดีมากเนี่ยเศษใบมีดแบบนี้ โอ้โห พอเรานึกนะแค่มันบาดนิ้วบาดแขนบาดขาก็หวาดเสียวแล้ว แต่เนี่ยมันฝังอยู่ในดวงตานะคะ เคราะห์ดีอย่างหนึ่งที่เศษใบมีดเนี้ยมันไม่ได้ทะลุเข้าไปในเบ้าตาส่วนลึกนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อแล้วก็มีโอกาสตาบอดสูงเลย
ครับ อ่ะเตือนภัยกันนะฮะเวลาตัดหญ้าก็เดี๋ยวนี้เขาจะมีเห็นผมเห็นนะเวลาคนที่ไม่ตัดหญ้าเขาก็จะใส่เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแว่นใช่ไหม
ค่ะ เหมือนแว่นตาแล้วต้องแบบปิดครอบทั้งหมดนะโอ
แว่น ปิด ใช่ใช่นะครับ
้